สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ตอนนี้มีแหวนทองคำและเงินเพิ่มอีกคู่หนึ่ง อยู่บนเหนือฟองอากาศของพวกเขา ม่านแสงสีทองและสีเงินสว่างขึ้นอีกครั้ง บดบังทัศนวิสัยของพวกเขา แสงสีทองเริ่มหมุนอย่างรวดเร็วอีกครั้ง เมื่อแสงลูกสีทองจากแท่นวงกลมตรงกลางหยุดลง คราวนี้มันชี้ไปทางเป้ยเป้ยฟองอากาศเปิดออก และเป้ยเป้ยถูกแขวนไว้กลางอากาศ เสียงที่สงบถามเขาว่าเจ้ามีแฟนหรือยัง เป้ยเป้ยสัมผัสได้ว่าข้างนอกมีไฟกระพริบ แต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม เขาไว้วางใจฮั่ววีเฮ่าอย่างสมบูรณ์ ควบคู่กับสติปัญญาของเขาเอง เขาก็สงบลงอย่างรวดเร็วและเขาพูดว่าข้ามีแล้ว เขาตอบเรียบๆ เธอเป็นใคร ถังหยาเป้ยเป้ยตอบโดยไม่ลังเล เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม ถูกต้อง เป้ยเป้ยตอบอย่างรวดเร็ว เสียงนั้นสงบนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วถามว่า สิ่งหนึ่งที่เจ้าต้องการมากที่สุดสำหรับคนรักของเจ้าคืออะไร เป้ยเป้ยตอบว่าข้าต้องการช่วยให้เธอกลับสู่สภาวะปกติ เพื่อที่เธอจะได้อยู่เคียงข้างข้าอีกครั้ง เสียงที่สงบถามว่า เมื่อเธออยู่เคียงข้างเจ้าอีกครั้ง เจ้าคิดว่าเธอจะมีความสุขไหม เป้ยเป้ยตอบว่าข้าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้เธอมีความสุข เสียงที่สงบกล่าวว่าคำพูดของเจ้าไม่มีความหมาย ถ้าเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนส่วนต่างๆ ของร่างกายของเจ้า เพื่อทำให้ร่างกายเธอเป็นปกติได้อีกครั้ง เจ้าจะทำไหม แน่นอน เป้ยเป้ยตอบอย่างหนักแน่น มีดสีทองที่คมปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา หลังจากที่เสียงที่สงบกล่าว เป้ยเป้ยหยุดชั่วคราว เขาไม่ได้คาดหวังว่าเสียงที่ไม่รู้จักนี้ จะทำให้เขาทำสิ่งนั้น เจ้าแน่ใจนะ ว่าเธอจะฟื้นสติ เป้ยเป้ยยออดไม่ได้ที่จะถาม เจ้ามีทางเลือกหรือไม่ เสียงที่สงบตอบกลับ เมื่อภาพปรากฏขึ้นต่อหน้าเป้ยเป้ยเป็นใบหน้าที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี ถังหยานั่งเงียบๆบนเตียง เธอจ้องมองออกไปด้านนอกหน้าต่างอย่างว่างเปล่า และใบหน้าของเธอก็ซีดมาก ลวดลายแสงสีน้ำเงินเข้มส่องแสงแวววาว บนใบหน้าของเธอเป็นครั้งคราว เจ้าพึงบอกว่า เจ้าเต็มใจเสียสละส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย เพื่อเธอ ตอนนี้เจ้าเสียใจไหม เจ้าสามารถเสียใจกับการเลือกของเจ้า เจ้าสามารถเลือกที่จะไม่ตัดมันออกไปได้ เสียงนั้นพูดอย่างใจเย็น ร่างกายของเป้ยเป้ยสั่น อย่างไรก็ตาม เขาค่อยๆยกมือขึ้นและสัมผัสใบมีด ข้าเต็มใจที่จะทำเพื่อเธอ แต่ข้ามีคำขออย่างหนึ่ง เขาพูดขณะที่เขากำใบมีดแน่น เสียงที่สงบนั้นพูดขึ้นว่า พูดมา เป้ยเป้ยพูดขึ้นว่า ถ้าเจ้าสามารถรักษาเธอจากระยะไกลได้จริง ๆ ก็พยายามลบความทรงจำทั้งหมดของเธอให้ดีที่สุด ทำให้เธอลืมข้า ทำให้เธอลืมทุกอย่างเกี่ยวกับข้า ตกลงไหม ข้าทำได้ เสียงทุ้มนั้นเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำ ขอบคุณมากเป้ยเป้นตอบ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อเขาจ้องไปที่ถังหยาในภาพ ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนว่า เสียวหยาข้ารักเจ้า แสงที่ทองส่องประกาย เมื่อเขานำใบมีดที่คมลงมา ความเจ็บปวดจากการยิงที่รุนแรงผ่านตัวเขา เปยเปยรู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนเป็นสีขาว เจ้าเต็มใจเสียสละเพื่อความรัก และเจ้าไม่ต้องการให้คนรักของเจ้าเสียใจ เจ้าผ่านรอบแรกด้วยความจริงใจ หน้าจอสว่างขึ้น และเปยเปยจ้องเขม็งขณะที่เขาดูหน้าจอแสงสีเงิน ที่ปิดกั้นการมองเห็นของเขาอีกครั้ง เขากลับมาอยู่ในฟอร์มของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะตะโกนว่า ถ้าได้ตัดมันออกไปแล้ว รักษาทั้งยาด้วย ไม่มีการตอบกลับ นอกจากนี้เป้ยเป้ยรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาก้มศีรษะลงแล้วรู้สึกถึงความเจ็บปวด ที่มาจากขาของเขา ไม่มีมีดคมอยู่ที่นั่น มือที่จับมีดนั้นจับขาเขาเท่านั้น ไม่น่าแปลกใจที่เขารู้สึกเจ็บปวดเท่านั้น แสงลูกสีทองเริ่มหมุนอีกครั้ง เป้ยเป้ยรู้สึกราวกับว่า พลังงานทั้งหมดของเขาถูกดูดออกจากตัวของเขา เขานั่งลงบนพื้น ขณะที่เหงื่อเย็นไหลผ่านร่างกายของเขาสำหรับผู้ชายส่วนนั้นของร่างกายสำคัญกว่าชีวิตของพวกเขา เขาเต็มใจที่จะเสียสละเพื่อถังหยาแต่เป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะไม่ทำมันไอ้เจ้าบ้าถ้าข้ามีแผลเป็นถาวรแล้วก็เปยเปยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดในใจเขาสูญเสียท่าทางก่อนหน้านี้แสงลูกสีทองยังคงหมุนต่อไปคราวนี้มันหยุดค่อนข้างเร็วก่อนที่มันจะหมุนเสร็จมันก็หยุดลงคราวนี้เป้าหมายของมันคือจางเล่อเชียนฟองอากาศเปิดออกและจางเล่อเชียนก็ลอยขึ้นไปในอากาศเมื่อเธอดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอจางเล่อเชียนนั้นสงบกว่าเป้ยเป้ยเธอพยายามที่จะปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอแม้ว่าเธอจะไม่ประสบความสำเร็จแต่เธอก็ไม่หย่อนยานในการพยายามอย่างนั้นเธอจะแข็งแกร่งที่สุดในลานด้านในโดยไม่มีเจตจำนงที่แข็งแกร่งได้อย่างไรในขณะที่ผู้อาวุโสมูอนุญาตให้เธอเข้าไปในศาลาเทพสมุทรก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพื่อเป็นการชดเชยรูปแบบหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากพลังของเธอเจ้ามีแฟนหรือยังเสียงที่สงบพูดขึ้นอีกครั้งทำให้เธอต้องเงยหน้าขึ้นไม่เธอตอบโดยไม่ลังเลเจ้าเคยรักใครมาก่อนหรือไม่เสียงที่เรียบถามอีกครั้งใช่จางเล่อเชียนตอบเธอจำคำพูดของฮั่วหวีเฮาได้ชัดเจนมากเขาเป็นใครจางเล่อเชียนหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าเปยเปยเธอไม่รู้ว่าเวลานี้ขณะที่ฟองอากาศของเป้ยเป้ยบดบังสายตาของเขาเขาก็ได้ยินทุกอย่างที่จางเล่อเชียนพูดในขณะที่เขาฟื้นจากคำถามก่อนหน้านี้เขาก็ได้ยินเสียงของจางเล่อเชียนนี่ทำให้เขาเกือบจะกระโดดขึ้นจากพื้นเขาเคยรักเจ้าหรือเปล่าเสียงสงบถามจางเล่อเชียนไม่เคยรักจางเล่อเชียนรู้คำตอบสำหรับคำถามนี้เป็นอย่างดีเจ้าตกหลุมรักเขาได้อย่างไรเสียงทุ้มเอ่ยถามอย่างแผ่วเบาจางเล่อเชียนหยุดชั่วคราวและเธอก็หน้าแดงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามดวงตาของเธอดูเจ็บปวดเจ้าตกหลุมรักเขาได้อย่างไรถ้าเจ้าไม่ตอบหลังจากครั้งที่สามเจ้าจะถูกลงโทษถึงตายรอยยิ้มอันขมขื่นผุดขึ้นบนใบหน้าของจางเล่อเชียนคำถามนี้เปิดบาดแผลที่ลึกที่สุดในหัวใจของเธอเมื่อข้ามาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอเขายังเด็กอยู่ในเวลานั้นผู้อาวุโสมู่ทำให้ข้าสาบานที่จะเป็นภรรยาของเขาข้าต้องดูแลเขารักเขาและเป็นภรรยาของเขาในการแต่งงานแบบคลุมถุงชนผู้อาวุโสมู่ช่วยชีวิตข้าไว้ตอนนั้นข้าไม่รู้ว่าจะถามใครที่บ้านข้าก็เลยตกลงไปผู้อาวุโสมู่ปฏิบัติต่อข้าอย่างดีและฝึกฝนข้าอย่างสุดใจในไม่ช้าข้าก็กลายเป็นวิญญาณจารย์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคของข้าเขาไม่เคยร้องขออะไรจากข้าอีกแต่ข้าจำหน้าที่ของข้าไว้ในใจข้าเป็นคู่มั่นของเป้ยเป้ยภรรยาของเขาในการแต่งงานแบบสัญญาข้าดูเขาเติบโตขึ้นทุกวันในตอนแรกข้าพยายามแสดงบทบาทนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ข้าติดตามเขาทุกวันปกป้องเขาและพยายามทำตามความปรารถนาทั้งหมดของเขานั้นเพียงเพราะข้าได้เตรียมใจที่จะแต่งงานกับเขาเมื่อเขาโตมาและเป็นภรรยาของเขาตั้งแต่นั้นมาในใจข้าเขาเป็นสามีตัวน้อยของข้าแล้วอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยปฏิบัติต่อข้าแบบนั้นเป็นการตอบแทนตลอดเวลานั้นเขาปฏิบัติต่อข้าเหมือนเป็นพี่สาวเท่านั้นเขาเรียกข้าว่าพี่สาวเสมอตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เลยไม่ได้คิดอะไรมากเมื่อเป้ยไปโตขึ้นร่างกายของเขาก็เริ่มโตเต็มที่ในที่สุดเขาก็สูงกว่าข้าในเวลานั้นในที่สุดข้าก็รู้ว่าคู่มั่นในอนาคตของข้ากลายเป็นผู้ชายเต็มตัวเขาหล่อมากมุมปากของเขาเป็นประกายราวกับดวงอาทิตย์และเขายิ้มอย่างหล่อทุกสิ่งที่เขาทำดึงดูดใจข้าข้ารู้สึกว่าคำสัญญาที่ทำไว้ไม่ใช่การบังคับอีกต่อไปบางอย่างสั่นสะท้านในใจของข้า บางทีเธออาจเก็บคำพูดเหล่านี้ไว้ในตัวมากเกินไปแต่ในโลกลึกลับที่แม้แต่ผู้อาวุโสเสียงก็ไม่สามารถต้านทานได้จางเล่อเชียนเริ่มพูดได้อย่างอิสระเธอแยกวิญญาณออกและในขณะนั้นรอยยิ้มเล็กน้อยก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอดื่มด่ำกับความทรงจำของเธอเปยเปยได้ยินทุกอย่างจากฟองอากาศของเขาเขามีประสบการณ์ทุกอย่างที่จางเล่อเชียนกล่าวเขารู้สึกว่าเขาได้กลับไปสู่ช่วงเวลานั้นในชีวิตของเขาแล้วพี่สาวคนสวยที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอพี่สาวที่จะปกป้องเขาและตอบสนองคำขอของเขาตอนเด็กๆเขาหลงรักเธอมากเขาเพิ่งเธอแล้วก็จากนั้นเมื่อเขาอายุสิบสองปีและในที่สุดก็เข้าสถาบันเพื่อเรียนหนังสือตอนนั้นข้าเป็นลูกศิษย์ของลานด้านในเมื่อการฝึกฝนของข้าเข้มข้นขึ้นควบคู่ไปกับการแยกจากลานด้านนอกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแยกจากกันในเวลานั้นข้าคิดว่าข้าต้องฝึกฝนและแข็งแกร่งขึ้นต่อไปเพื่อที่ข้าจะสามารถปกป้องเขาได้ดีขึ้นในอนาคตและปกป้องเขาเมื่อเขาโตขึ้นอย่างไรก็ตามข้าไม่คิดมาก่อนว่าเมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีกครั้งเขาจะอยู่ข้างๆเด็กหญิงตัวเล็กๆสาวสวยอายุราวๆเขาเธอสวยมากและเขาก็ปฏิบัติต่อเธอเป็นอย่างดีข้าสามารถบอกได้ว่าเขามองเธอแตกต่างไปจากที่เขามองมาที่ข้าตอนนั้นจู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ว่าข้าต้องเสียคู่มั่นไปข้าไปหาผู้อาวุโสมู่เพื่อรายงานเรื่องนี้กับเขาและขอคำแนะนำจากเขาเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกข้าว่าการตัดสินใจของเขาในตอนนั้นเห็นแก่ตัวเกินไปเขาไม่ควรให้ข้าทำตามสัญญานั้นท้ายที่สุดข้าแก่กว่าเป้ยเป้ยมากแม้ว่าวิญญาณจารย์จะไม่แก่ชราตามปกติแต่ข้าก็ยังมีช่องว่างระหว่างรุ่นระหว่างเขากับข้าผู้อาวุโสมู่กล่าวว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าได้รับอิสรภาพคืนมาท้ายที่สุดเป้ยเป้ยไม่รู้เรื่องนี้และข้าสามารถเลือกอนาคตได้ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเมื่อข้าออกจากห้องของผู้อาวุโสมู่ข้ารู้สึกราวกับว่าข้าสูญเสียจิตวิญญาณของข้าสิบปีของการดูแลและสิบปีของความมุ่งมั่นสุดท้ายก็ไม่ใช่คำสัญญาที่ข้าต้องรักษาแต่ถ้าว่าข้าตระหนักว่าเด็กหนุ่มที่ยิ้มแย้มตลอดเวลาคนนี้ประทับอยู่ในใจของข้าแล้วข้าพยายามลืมเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ข้าพยายามอย่างมากทุกวันข้าฝึกฝนอย่างหนักเท่าที่จะทำได้ข้าหวังว่าจะลืมเขาได้ด้วยการฝึกฝนของข้าแต่ถ้าว่าหลังจากที่ข้าสิ้นสุดการฝึกฝนแบบปิดประตูข้าได้พบกับเขาด้วยโชคชะตาอีกครั้งในเวลานั้นข้ารู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเขาได้ข้าตกหลุมรักผู้ชายที่อายุน้อยกว่าข้าเกือบสิบปีข้าไปพบผู้อาวุโสมู่แล้วบอกเขาว่าไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไรกลับเป้ยเป้ยข้าจะทำตามสัญญาข้าจะกลายเป็นคู่มั่นของเขาและข้าจะไม่ทรยศต่อคำสาบานเมื่อข้าพูดคำเหล่านี้ข้ารู้สึกแน่วแน่อย่างยิ่งแต่ถ้าว่ามีเพียงข้าเท่านั้นที่รู้ว่าข้าไม่ได้ผูกพันตามคำสัญญาอายุสิบปีนี้ข้ากลับถูกผูกมัดด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เติบโตขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาในอีกสิบปีต่อมาข้ามองดูว่าเด็กผู้ชายกลายเป็นผู้ใหญ่ในใจข้าไม่มีใครนอกจากเขาจางเล่อเชียนสำลักคำพูดของเธอในที่สุดเธอก็ปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหมดที่เธอเก็บไว้ในใจตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เมื่อใดก็ตามที่เธอเห็นเป้ยเป้ยและถังหยาอยู่ด้วยกันหัวใจของเธอก็เจ็บปวดสิ่งที่ทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือการหายตัวไปของถังหยาตั้งแต่นั้นมาเป้ยเป้ยก็เปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงเพราะเธอรู้จักเขาดีจนรู้สึกหนักแน่นจางเล่อเชียนไม่เคยต่อสู้เพื่อหัวใจของเขาท้ายที่สุดเธอแก่กว่าเป้ยเป้ยเกือบสิบปีและถังหยาและเป้ยเป้ยก็อายุใกล้เคียงกันเธอจะมีโอกาสได้อย่างไร ดังนั้นจางเล่อเชียนจึงเลือกที่จะเงียบ เธอมองเขาอย่างเงียบๆในตอนแรก เธอไม่เต็มใจที่จะละทิ้งความรักของเธอแบบนั้น แต่ถ้าว่าเมื่อเวลาผ่านไป เธอก็ยอมแพ้อย่างเงียบๆ บางครั้งเธอจะเปิดเผยความรู้สึกเล็กน้อยต่อเป้ยเป้ยอย่างไรก็ตาม เธอไม่เคยขออะไรจากเขาเลยจริงๆ แต่เธอเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ลึกๆในใจเธอ คำสัญญาของเธอเป็นเหมือนเกาะลี้ภัยสำหรับเธอ เธอเป็นคนพิเศษและดึงดูดผู้ชายมานับไม่ถ้วน ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ อย่างไรก็ตาม เธอปฏิเสธพวกเขาทั้งหมดสำหรับความรักที่แท้จริงครั้งนี้ ขณะที่เป้ยเป้ยฟังคำพูดของจางเล่อเฉียน หัวใจของเขาเจ็บปวด ด้วยความเจ็บปวดอย่างมากในใจของเขา เขาเริ่มนึกถึงทุกสิ่งที่เขาทำกับจางเล่อเฉียน เมื่อพวกเขายังเด็ก พี่เล่อเฉียน ข้าจะกินผลไม้บนต้นไม้นั้นได้ไหม เอามาให้ข้า ตกลง พี่เล่อเชียนท่านสวยมาก แต่งงานกับข้านะเมื่อข้าโตขึ้นตกลงไหม ตกลง พี่เล่อเชียนข้าเหนื่อยแล้ว งั้นข้าจะแบกเจ้าไปเอง พี่เล่อเชียน ข้าหิวแล้ว รอเดี๋ยวนะข้าจะทำอาหารให้เจ้าทาน พี่เล่อเชียน น้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าของเป้ยเป้ยในเวลานี้ ในที่สุดเขาก็ตระหนักว่าจางเล่อเชียน เสียสละเพื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาไปมากแค่ไหน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอได้ปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ ไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ไม่น่าแปลกใจที่เขารู้สึกว่าตัวเองห่างไกลจากพี่สาวจางเล่อเชียน หลังจากที่เขาได้พบกับถังหยาพี่เล่อเชียน พี่เล่อเชียนจะเจอพี่ได้ยังไง ในขณะนี้เป้ยเป้ยได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัว ในเมื่อเธอรักเขามาก แต่เขาไม่รักเจ้า เจ้ายังเต็มใจเสียสละตัวเองเพื่อเขาไหม เสียงสงบถามอีกครั้ง น้ำเสียงของมันเย็นชา จางเล่อเชียนเงียบไปครู่หนึ่ง เธอยกมือขึ้นปาดน้ำตาแล้ว พูดด้วยความมุ่งมั่นว่า ข้าทำได้ เจ้ายอมตายเพื่อเขาไหม ข้าบอกว่าข้าเต็มใจ จางเล่อเชียนกล่าวอย่างสงบและไร้อารมณ์ ในขณะนี้เป้ยเป้ยซึ่งได้ยินเสียงนี้ด้วย ก็รู้สึกราวกับว่ามีใครเอาค้อนขนาดใหญ่ มาทุบที่หน้าอกของเขา ใบหน้าของเขาซีดแล้วร่างกายของเขาสั่นเทา เขานั่งลงบนพื้นและริมฝีปากของเขาสั่น แต่เขาไม่พูดอะไร เจ้าเป็นสาวปากแข็ง แต่อารมณ์ของเจ้าเป็นความจริง และความรักของเจ้านั้นเสียสละ เจ้าผ่านรอบนี้ด้วยความจริงใจ การเสียสละที่ไม่เห็นแก่ตัวของเจ้าจะได้รับรางวัล เจ้าจะได้รับการยกเว้นรอบที่สอง เสียงที่สงบนั้นกล่าวด้วยอารมณ์อีกเล็กน้อย จางเล่อเชียนตกตะลึง จากนั้นเธอก็มองดูหน้าจอสว่างขึ้นต่อหน้าเธออีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เธอจะสงบสติอารมณ์ได้อย่างไร แสงลูกศรสีทองแวบวับได้หมุนวนอีกครั้ง แสงสีทองอันอบอุ่นส่องไปทุกที่ ปรากฏในส่วนลึกของทะเลสาบของหุบเขาหยินหยางค้นหารักแท้ ความเยือกเย็นและความเกลียดชังนั้น อบอุ่นด้วยความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวหลายรูปแบบ ที่มันได้พบเจอ แสงลูกสีทองตอนนี้วงเวียนอยู่เป็นเวลานาน เมื่อมันหยุดอีกครั้ง มันหยุดที่ใต้หัวปิน เขาลอยขึ้นไปและมีแสงสีทองส่องประกายวาววับ ใต้หัวปินเริ่มตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด เช่นเดียวกับคนอื่นๆ ที่ได้รับการคัดเลือกจากแสงสีทอง เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าว่าในฐานะหนึ่งในวิญญาณจาระดับสูงของเยาวชน เขาไม่ใช่คนโง่ ในขณะที่เขาเกลียดฮั่ววีเฮาเขาก็จำความสามารถของเขาได้ เมื่อฮั่ววีเฮาตะโกนคำเหล่านั้นในตอนนั้น เขาก็ได้ยินทั้งหมด ไม่มีใครจะเพิกเฉยต่อคำแนะนำในการช่วยชีวิต เพราะความเกลียดชัง เจ้ามีแฟนหรือยัง เสียงที่เรียบง่ายถาม ใช่ข้ามีแล้ว ใต้หัวปินตอบโดยไม่ลังเล ในเวลาเดียวกันคำพูดของฮั่ววีเฮา ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเขาพูดความจริงเสมอไม่ว่าจะถามอะไรใครเป็นคนรักของเจ้าจูลู่ใต้หัวปินตอบอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าในขณะที่เขาพูดแบบนั้นจูลู่ก็ได้ยินเสียงของเขาแล้วเธอคือคนที่เจ้ารักที่สุดหรือไม่ใต้หัวปินหยุดชั่วครู่หนึ่งเขาลังเลเธอคือคนที่เจ้ารักที่สุดหรือเปล่าถ้าเจ้าไม่ตอบหลังจากครั้งที่สามเจ้าจะถูกลงโทษถึงตายเสียงสงบกล่าวอย่างใจเย็นไม่ใต้หัวปินกล่าวเมื่อเขาพูดอย่างนั้นน้ำเสียงของเขาแข็งเมื่อจูลู่ซึ่งถูกผนึกด้วยแสงสีทองของเธอเองได้ยินคำตอบของเขาร่างกายของเธอก็แข็งทื่อใบหน้าของเธอดูเหลือเชื่อและร่างเล็กๆของเธอก็สั่นเธอต้องการที่จะต่อสู้แต่ที่นี่แม้แต่ผู้อาวุโสเสียนก็ทำอะไรไม่ได้เธอจะหนีออกมาได้ยังไงแล้วเจ้ารักใครเสียงที่เรียบถามใต้หัวปินดูเตรียมพร้อมในขณะที่เขาพูดอย่างเคร่งครึมว่าหวังชิวเอ๋อในขณะนั้นหวังชิวเอ๋อก็ได้ยินเขาเช่นกันเจ้ามีแฟนแล้วจะรักคนอื่นได้ยังไงจะเจอหน้าเธอได้ยังไงเสียงนั้นไร้ความปราณีดวงตาของใต้หัวปินเปลี่ยนเป็นสีเข้มและกล่าวว่าเป็นความจริงข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับเธอได้แต่ข้ารักเธอแต่ถ้าว่าในหัวใจของข้าข้าคิดว่าข้ารักหวังชิวเอ๋อมากกว่าเสียงที่สงบถามว่าข้าจะให้ทางเลือกเจ้าระหว่างสองคนนี้เจ้าสามารถเลือกหนึ่งคนที่จะตายเพื่อเธอถ้าเจ้าทำอย่างนั้นเธอจะมีชีวิตอยู่เจ้าจะเลือกใครคำถามนี้ส่งผลกระทบกับใต้หัวปินอย่างมากร่างกายของเขาแข็งทื่อไปหมดในหัวของเขาคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาไม่เคยคิดมากแต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาเช่นนี้ในวันนี้ในเวลานี้สมองของเขาก็บ้าคลั่งคราวนี้เสียงไม่เตือนเขามันต้องการให้เขาคิดเรื่องนี้หลังจากนั้นไม่นานใต้หัวปินก็พูดออกมาอย่างยากลำบากว่าข้ารู้แล้วถ้าข้าต้องเลือกคนหนึ่งที่จะตายเพื่อเธอข้าจะเลือกจูลู่อะไรนะน้ำเสียงนั้นสงบนิ่งจูลู่งั้นเหรอยังไงเจ้าก็ไม่รักเธอใต้หัวปินตอบว่าใช่แต่เธอคือคนที่รักข้ามากที่สุดในโลกนี้เธออยู่เคียงข้างข้าเสมอและเธอเสียสละตัวเองเพื่อข้าในหลายๆด้านข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับเธอได้เพราะข้าสนใจผู้หญิงอื่นอย่างไรก็ตามข้ารู้ชัดเจนว่าหวังชิวเอ๋อไม่รักข้าและไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอข้าทำได้เพียงรักเธออย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามถ้าข้าต้องเลือกใครสักคนมาเป็นภรรยาของข้าข้าจะเลือกจูลู่ในขณะเดียวกันข้าจะใช้ชีวิตเพื่อปกป้องเธอถ้าข้าตายและเธอมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่เสียใจเลยเสียงเรียบๆดูเหมือนจะหายไปในขณะที่เขาพูดว่าความคิดของเจ้านั้นแปลกและมุมมองของเจ้าเกี่ยวกับความรักนั้นยากที่จะเข้าใจแต่หัวใจของเจ้าเป็นความจริงเจ้าผ่านรอบแรกด้วยความจริงใจเมื่อไต้หัวปินกลับมาที่พื้นใบหน้าของเขามีการแสดงออกที่น่ากลัวเขาถูกถามคำถามที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขาและประสบกับความปั่นป่วนทางอารมณ์อย่างรุนแรงแสงลูกสีทองส่องประกายอีกครั้งและชี้ไปที่จูลู่เมื่อมันหายไปร่างเล็กๆของจูลู่ก็เริ่มสูงขึ้นในเวลานี้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาเมื่อเธอได้ยินว่าไต้หัวปินไม่ได้รักเธอที่สุดหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังโลกทั้งใบกลายเป็นสีเทาอย่างไรก็ตามเมื่อเธอได้ยินว่าไต้หัวปินเต็มใจที่จะตายเพื่อเธอหลังจากที่เขาพูดสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดอารมณ์ของเธอก็ซับซ้อนเหลือเกินแต่ถ้าว่าเธอไม่สิ้นหวังอีกต่อไปอย่างน้อยผู้ชายที่เธอรักก็ยังชอบเธอเจ้ามีแฟนหรือยังเสียงสงบถามข้ามีแล้วจูลู่ตอบสำลักคำพูดของเธอในขณะนั้นไต้หัวปินที่ยังคงทุกข์ทรมานก็ได้ยินเสียงของเธอร่างกายของเขาสั่นสะท้านและเขาตระหนักว่าเธอได้ยินทุกอย่างแล้วเป็นไปได้ว่าหวังชิวเอ๋อก็ได้ยินเขาเช่นกันความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ได้ผุดขึ้นในหัวใจของเขาราวกับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณของเขาไป ร่างกายของเขาอ่อนล้าไปทั้งตัว ถ้าไม่ใช่เพราะพลังลึกลับที่สนับสนุนเขา เขาคงทรุดตัวลงกับพื้นไปแล้ว เขาคือใคร ใต้หัวปิน จูลู่ตอบขณะกัดฟัน เมื่อเจ้าได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดเจ้าคิดยังไง เสียงที่สงบดูเหมือนจะถามคำถาม ที่ทำให้เจ็บปวดมากที่สุด เขาเป็นคนขี้ขลาด จูลู่ร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มโวยวาย เจ้ายังจะรักเขาอยู่ไหม เสียงที่สงบยังคงตั้งคำถามต่อไป ใต้หัวปินลืมตาและเอียงหูฟัง จู่ๆเขาก็กลัวคำตอบที่จะได้รับ แต่ถ้าว่าเขาอดไม่ได้ที่จะฟัง รัก จูลู่ไม่ลังเล แม้ว่าเธอจะกรอกตาออกไป แต่เธอก็ตอบคำถาม โดยไม่ลังเลเลยสักนิด เขาไม่รักเจ้า แล้วเจ้าเรียกเขาว่าไอ้ขี้ขลาดทำไมเจ้ายังรักเขาอยู่ เสียงที่สงบไม่ได้มีเจตนาที่จะไว้ชีวิตเธอ จูลู่หายใจเข้าลึกๆ และพยายามสงบสติอารมณ์ ข้าต้องการเหตุผลที่จะรักอีกเหรอ ข้ารักเขาอย่างน้อยข้าก็รักตอนนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการข้า แม้ว่าเขาจะทิ้งข้า ความรักนี้จะหายไปไหม เจ้าถามคำถามบ้าอะไร เจ้าบ้า การลงโทษที่โจมตีอูเฟิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง มีแสงสว่างวาบขึ้นมา และจูลู่ก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ใต้หัวปินดิ้นรนด้วยพลังทั้งหมดของเขา ในเวลานี้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากในหัวใจของเขา ความเจ็บปวดนี้ช่างยิ่งใหญ่เสียจนภาพที่เป็นประกายของหญิงสาว ที่มีผมสีฟ้าอ่อนอยู่ในใจของเขา ดูเหมือนจะจางลงไปเล็กน้อย เฉพาะในยามลำบากเท่านั้น ที่เราจะรู้ว่าใครที่ห่วงใยเรามากที่สุด ตอนนี้เขาสามารถเห็นได้ว่า เขารักใครจริง ๆ ในใจของเขา เขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง อย่าทำร้ายเธอ ตีข้าแทน ความรักอันบริสุทธิ์นี้ เปิดเผยความจริงของความรู้สึกของเจ้า ในขณะที่เจ้าดูถูกข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เพราะความจริงในความรู้สึกของเจ้า เจ้าผ่านรอบแรกด้วยความจริงใจ แสงจางลงและจูลู่ก็กลับสู่ฟองอากาศของเธอ แต่ถ้าว่ามันใช้เวลานานสำหรับเธอในการคงอารมณ์ของเธอไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ